ณ บ้านหลังหนึ่ง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย พ่อและลูก พ่อมักเครียดมาจากที่ทำงานเป็นประจำทุกวัน และต้องมาหาวิธีคลายเครียดโดยการดื่มสุรากับเพื่อน ณ ที่ทำงาน เมื่อถึงเวลาทำงาน พ่อก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
นี่คุณ ทำงานแบบไหน ทำไมงานไม่เดินหน้าไปไหนเลย
ผมขอโทษครับ ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ เมื่อเวลาที่กลับมาถึงบ้าน พ่อก็เครียดเหมือนเดิม และยิ่งเครียดหนักมากขึ้นเมื่อโดนเจ้านายตักเตือน สุดท้ายก็กลับมานั่งดื่มสุราเหมือนเดิม วันหนึ่ง เมื่อลูกชายกลับมาจากโรงเรียนด้วยความเคร่งเครียดกับการบ้าน จึงเดินเข้าไปหาพ่อที่กำลังนั่งดื่มสุรา เพื่อให้พ่อสอนการบ้าน
พ่อครับ พ่อครับ ช่วยสอนการบ้านข้อนี้ให้ผมหน่อยครับ
โอ๊ย ไปทำเองเถอะไป ข้ายิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ทำไมมันทำยากอะไรอย่างนี้วะ ไม่ทงไม่ทำมันแล้ว ทำไม่ได้หรอก ไปเล่นเกมดีกว่า เพิ่งรู้ว่าการเล่นเกมมันช่างสนุกเหลือเกิน ไม่ต้องไปปวดหัวคิดมากกับการบ้านอะไรก็ไม่รู้
เมื่อพ่อดื่มเหล้าติดต่อกันเป็นเวลา2 อาทิตย์ ณ ที่ทำงาน พ่อก็ไม่สามารถทำงานได้ และยังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอีกด้วย ที่บ้าน พ่อก็ไม่สนใจลูก นับวันยิ่งดื่มเหล้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นดื่มเหล้าแทนกินข้าว เมื่อพ่อไม่สนใจลูก ไม่มีเวลาให้กับลูก ลูกก็เลือกที่จะหันไปเล่นอินเทอร์เน็ต จนติดและเริ่มมีอาการผิดปกติ ณ โรงเรียนอนุบาลหมีน้อย ลูกเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง ไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่ครูสอน หลับในเวลาเรียน และมีปัญหากับเพื่อนในห้อง พอกลับจากโรงเรียนก็ไม่ยอมออกไปไหน หมกมุ่นอยู่แต่ในห้องจ้องแต่หน้าจอคอม และยังมีอาการซึมเศร้า 5 เดือนผ่านไป ทั้งพ่อและลูกต่างก็มีสภาพที่แย่ลงไปในทุกๆวัน พ่อก็โดนไล่ออกจากงาน
นี่ คุณสุราช ฉันขอไล่คุณออก เพราะสภาพคุณตอนนี้ไม่พร้อมที่จะทำงานให้ฉันได้หรอก
เจ้านายครับ ให้โอกาสผมได้แก้ตัวอีกสักครั้งไม่ได้หรอครับ
ฉันให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็ยังดื่มเหล้าไม่เลิกอีกสักที
เจ้านายครับ ผมขอโทษ
เชิญคุณออกได้เลยค่ะ
เจ้านายครับ ไม่นะครับ
ดิฉันไม่ขอรับพนักงานขี้เหล้าอย่างคุณหรอกค่ะ
ไม่ คุณครูได้เชิญผู้ปกครองของเด็กชายวิทยวัฒน์มาที่โรงเรียน
คุณพ่อคะ ทางโรงเรียนจำเป็นที่จะให้เด็กชายวิทวัฒน์พักการเรียนนะคะ
เออ ทำไมล่ะครับคุณครู ให้โอกาสลูกผมได้แก้ตัวหน่อยไม่ได้เหรอครับ
ในเมื่อเราให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้ว แต่เขาก็ไม่ปรับตัว ทางโรงเรียนก็มีความจำเป็นที่จะเชิญเขาออกจากโรงเรียนนะคะ
เออ เอางั้นก็ได้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายชีวิตทั้งพ่อและลูกก็พังลงอย่างน่าอนาถใจ พ่อที่ติดเหล้าก็เริ่มมีอาการทางจิต ลูกที่ติดอินเทอร์เน็ตก็มีอาการไม่ต่างกัน และทั้งสองก็กลายเป็นคนที่มีจิตไม่ปกติ และเป็นบ้าในที่สุด ความเหมือนของการติดสุราและการติดอินเทอร์เน็ต ติดสุราทำให้ผ่อนคลายลืมความทุกข์ ติดอินเทอร์เน็ตก็เช่นเดียวกัน ติดสุราส่งผลให้มีปัญหากับคนรอบข้าง ติดอินเทอร์เน็ตก็มีปัญหากับเพื่อน เมื่อติดสุราก็จะทำให้มีความต้องการที่จะดื่มตลอดเวลา ติดอินเทอร์เน็ตก็มีความต้องการที่จะเล่นตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ติดสุราส่งผลให้มีอาการซึมเศร้าหากไม่ได้ดื่ม ติดอินเทอร์เน็ตหากไม่ได้เล่นก็จะมีอาการเช่นเดียวกัน ติดสุราทำให้ขาดสติ ติดอินเทอร์เน็ตก็เช่นเดียวกัน เมื่อเมาสุราก็จะทำให้เกิดภาพหลอนในความคิด และเมื่อติดอินเทอร์เน็ตก็จะทำให้เกิดภาพความคิดที่เพ้อฝันเช่นเดียวกัน สุราอาจทำร้ายคนในครอบครัว ติดอินเทอร์เน็ตก็จะมีอาการเช่นเดียวกัน ติดสุราทำให้จิตใจเสื่อมสภาพได้ง่าย ติดอินเทอร์เน็ตก็เช่นเดียวกัน เมื่อติดสุราก็จะดื่มจนสุราจนทำให้ร่างกายโทรมผอม ติดอินเทอร์เน็ตก็เช่นเดียวกัน ติดสุราหากไม่ได้ดื่มจะมีอาการอารมณ์เสีย หงุดหงิด ติดอินเทอร์เน็ตหากไม่ได้เล่นก็จะมีอาการอารมณ์เสียและหงุดหงิดเช่นเดียวกัน
ความแตกต่างระหว่างการติดสุราและการติดอินเทอร์เน็ต ติดสุราอาจก่อให้เกิดการผิดกฎหมายหากดื่มแล้วขับ แต่การติดอินเทอร์เน็ตไม่ก่อให้เกิดการผิดกฎหมาย สุรามีแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง แต่เชื้อโรคจากคอมพิวเตอร์เป็นสาเหตุเชื้อรา เชื้อหวัด และโรคภูมิแพ้ สุราทำให้ความสามารถในการขับขี่รถน้อยลง แต่อินเทอร์เน็ตจะทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดลง สุราส่งผลต่อสมองส่วนซีรีเบลลัมซึ่งเกี่ยวกับการทรงตัว แต่อินเทอร์เน็ตจะส่งผลต่อสมองส่วนกลาง ซึ่งเกี่ยวกับความรู้ ความคิด และความจำ สุราส่งผลต่อระบบเลือดขาว แต่อินเทอร์เน็ตส่งผลต่อระบบเลือดดำ ดื่มสุราทำให้ผิดศีลข้อ 5 แต่ติดอินเทอร์เน็ตทำให้ผิดศีลข้อ 4 การติดสุราจะทำให้มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดโรคทางเพศสัมพันธ์สูง แต่อินเทอร์เน็ตไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง เพราะเป็นการกระทำที่ผ่านเพียงอินเทอร์เน็ต เมื่อติดสุราก็จะทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน แต่การติดอินเทอร์เน็ตจะมีการคบหาเพื่อนจากอินเทอร์เน็ตนำมาแทนเพื่อนหรือครอบครัวในชีวิตจริง ผู้หญิงที่ดื่มสุราจะทำให้ผิวเสีย มีริ้วรอยก่อนวัย ติดอินเทอร์เน็ตจะส่งผลให้หน้าแดงคล้ำหากอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ สุราจัดเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง แต่อินเทอร์เน็ตไม่ใช่สารเสพติดที่แท้จริง
สรุป การติดสุราและการติดอินเทอร์เน็ต เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร การติดสุราและการติดอินเทอร์เน็ตมีผลกระทบร้ายแรง นอกจากจะมีผลกระทบทางด้านร่างกายแล้ว ยังกระทบไปทางด้านสุขภาพจิตด้วย ความเหมือนระหว่างการติดสุราและการติดอินเทอร์เน็ตนั้นก็คือ จะทำให้เราขาดสติ ทำให้จิตใจเสื่อมสภาพลง และยังทำให้เรามีปัญหากับคนรอบข้าง ความแตกต่างระหว่างการติดสุราและการติดอินเทอร์เน็ต การติดสุราจะส่งผลต่อสมองส่วนซีรีเบลลัม ส่วนการติดอินเทอร์เน็ตจะส่งผลต่อสมองส่วนกลาง